สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่องสมาคมดูหวย
พร้อมไหมพร้อมไหมใครที่มาดูครั้งแรกกดติดตามหรือยังคะ ใครที่มาดูครั้งแรกกดติดตามหรือยังคะ เดี๋ยวจะให้เลข3ตัวนะคะแล้วก็เลข2ตัว นะคะเดี๋ยวจะให้เลข3ตัวกับเลข2ตัวนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเอาเลข2ตัวก่อนเดี๋ยวรอคนดูถึง 2,000 คนก่อน เดี๋ยวรอคนดูถึง 2,000 คนก่อน เดี๋ยวรอคนดูถึง 2,000 คนก่อน ไหนใครอยู่ในกลุ่มอาจารย์บ้าง ไหนมีใครอยู่ในกลุ่มอาจารย์ไหม ไหนมีใครอยู่ในกลุ่มอาจารย์บ้าง ไหนมีใครอยู่ในกลุ่มอาจารย์ไหมถามหน่อย มีใครอยู่ในกลุ่มไหม ไหนมีใครอยู่ในกลุ่มไหมทุกคนจ๋า 1,700 คนรบกวนฝากกดแชร์หน่อยค่ะรบกวนฝากกดแชร์อีกคนละครั้งได้ไหมคะรบกวนฝากกดแชร์ไหนมีใครอยู่ในกลุ่มไหม ฮานอยปังทุกวันไหม เสียงภาพชัดเสียงชัดไหม เลขเน้นๆแค่หางเดียวพอเลขเน้นๆแค่หางเดียวพอเข้าก็เข้าไม่เข้าก็คือหลุดเลยเข้าก็เข้าไม่เข้าคือหลุดเลยนะจ๊ะ 1,800 คนแล้วอ่ะขอคนดู 2,000 คนค่ำคืนนี้ขอคนดู 2,000 คน พร้อมไหมคะ มีใครมาใครอยู่ในกลุ่ม เลขอาจารย์ไฝแม่นไหมคะถามหน่อยเลขอาจารย์ไฝแม่นไหมคะถามหน่อย เลขอาจารย์ไฝแม่นไหมคะถามหน่อย เลขอาจารย์ไฝแม่นไหมคะถามหน่อยค่ะ เลขอาจารย์แม่นไหมคะถามอ่ะขอคนถ้าถึง 2,000 คนทุกคนจ๋าถ้าใครไม่กดแชร์นะคะสาธุสาธุ เม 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 เมธา เมธา หยิบสร้อยพี่หน่อยอยู่ตรงหัวเตียง ของเตียง
อยู่ในกระเป๋าเจอ
แม่อยู่หัวเตียงสร้อยทองพี่อะ 2,000 คนตรงนี้สวัสดีค่ะสวัสดี 2,100 คนค่ะ สวัสดี 2,100 คนด้วยนะคะสวัสดี 2,100 คนด้วยสาธุด้วยบุญบารมีวันนี้ใครที่กดแชร์ พร้อมกันและถ้าใครไม่กดแชร์ขอสาปแช่งให้ไม่ถูกหวยนะคะใครที่กดแชร์ขอให้ถูกหวย3ตัวตรงงวดนี้ถ้าใครไม่กดแชร์ ขอให้ไม่ถูกหวยนะ ทุกคนจ๋า แม่นไหมคะคนที่มาทีหลังกดติดตามไว้เลยค่ะนี่แหละค่ะเพจอไฝ888เพจอไฝ888อ่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวขอพรก่อน ทุกคนจ๋าเดี๋ยวขอพรองค์ เดี๋ยวขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะเดี๋ยวขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ งวดนี้เราจะรวยๆกันสวัสดี 2,400 คนตรงนี้สวัสดี 2,400 คนตรงนี้ เมย์ไปดูกล่องมาใบซิกล่องอันที่ซื้อใหม่อ่ะ ทุกคนจ๋าพร้อมไหมไปดูกล่องที่ซื้อใหม่วันนี้สิ
กล่อง
มันใส่อันนั้นได้ไหม มันใส่เซรั่มได้ไหม ลองดูสิ สวัสดี 2,500 คนตรงนี้ด้วยสวัสดี 2,500 คนตรงนี้ด้วยทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะให้ตัวเลขปลดหนี้นะเดี๋ยวจะให้ตัวเลขปลดหนี้ค่ำคืนนี้นะคะอ่ะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะอันนี้องค์ปี254ปี2545ค่ะ นะคะ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณงวดนี้เราจะรวย เราจะรวยรวยเฮงเฮง ใครอยากปลดหนี้สาธุขอให้ออกเลข ในกระดาษค่ำคืนนี้ 2,700 คน ใครที่มีปากกาหาปากกาเตรียมจดเลย นี่กล่องวันนี้เหรอใส่ได้ไหม
ได้อยู่
เบอร์0เหรอที่ซื้อมาวันนี้
ศูนย์ พี่แมงมัน
ใส่ได้เนาะเอาไปติดมา ไปติดมา ติดมาเลย พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะอ่ะขออีกหนึ่งแชร์เร็ว ขออีกหนึ่งแชร์เร็ว เดี๋ยวจะให้เลขแล้วเดี๋ยวจะให้เลขแล้วค่ะ เลขที่งวดนี้ที่ชอบนะคะ อ่ะทุกคนจ๋า อ่ะขอคนดู 3,000 คนเร็วขอคนดู 3,000 คนเร็วใครที่ ฮัลโหล เซรั่ม350เข้ากลุ่ม เหมือนเดิมเหมือนวันนั้นเลย โอเคเปลี่ยนได้เลยค่ะเซรั่มนะ โอ้ 3,000 คนแล้ว อ่ะโอเคโอ้สวัสดี 3,000 คนด้วยค่ะเอาทูบมาพี่ดอกหนึ่งฟังก่อนนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวรัฐบาลงวดนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาต ส่องกล้องหน้าก่อน เดี๋ยวอาจารย์เขียนเลขให้นะคะเดี๋ยวเขียนเลขให้นะ บางคนฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าบางคนฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าใช่ไหมฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าใช่ไหม ฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าใช่ไหมลูก สักพักนะคะ ฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าเนาะ ฟังแต่เสียงอยากเห็นหน้าใช่ไหมคะเดี๋ยวรอสักครู่สวัสดี 3,000 คนใครพร้อมแล้วตัวเน้นๆงวดนี้นะคะตัวเน้นๆงวดนี้นะคะ เตรียมจดนะเตรียมจดนะใครที่ไม่ทันก็คืออดนะ โอเคไหมใครไหนใครอยู่ในกลุ่มบ้างบอกหน่อย เดี๋ยวเขียนเลขให้เดี๋ยวเขียนเลขให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขียนเลขให้แป๊บหนึ่งนะคะกดแชร์ไปรอเลย แล้วพิมพ์มาว่ารอเลขเด็ดแล้วพิมพ์ขึ้นมาว่ารอเลขเด็ด พิมพ์ขึ้นมาว่ารอเลขเด็ด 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 พิมพ์ขึ้นมา พิมพ์ขึ้นมาว่ารอเลขเด็ดได้เลยเดี๋ยวทุกคนจะได้แคปหน้าจอ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
3,400 คนรอแป๊บหนึ่ง กำลังเขียนเลขให้ค่ะ เลขสวยไหม สวยไหม
สวยพี่
นี่เหรอ
ค่ะ
พอละ
พอค่ะ
เออดิ
แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเลขเยอะ
มาค่ะมาค่ะเน้นวันนี้เน้นๆเลยค่ะ
ไม่ตัว 24พี่ ไม่รู้คิดเองเหอะ
บานเลย อุตส่าห์จะเอาเลขน้อยๆมีอีกเนี่ย
แค่นี้แหละ แค่นี้เลยค่ะ
อ่ะลองเขียนดูอ่ะพี่บอกจะมานะดูนะอันนี้คือวันนี้ให้วันนี้นะคนจ่ายเดี๋ยวให้แคปหน้าจอโอสดีเศษ 3,400 คนอ่ะสมมติว่าเลขฝาลงเลยนะ
พี่เอา
เลขฝาลงเลยนะ โอเคไปเลย
049
อ่ะ049เลขทูปพี่
สีดำ
เลขทูปวันนั้น มีอะไรอีก041เหรอ041
0104
ก็เหมือนกันนี่ถ้ากันมันมีเลขไหม
ได้หมด หมดแล้วพี่
เอาละ
มันก็ตรงกับที่พี่เขาตัดมาพอดีนั่นแหละตรงกันนั่นแหละก็ตรงนั่นแหละเขาก็คือตัดสองตัวไงพี่ตรงนั้นแหละ
เออ ตัดสองตัว
ก็ถูกแล้วที่พี่ใส่ไว้นั่นแหละ
แล้วแต่พี่
แต่ที่ก็นั่นแหละเลขเดิมที่พี่เห็นอะสวยแล้ว ก็เหมือนกันเลย
อันเดี๋ยวอันนี้จะไปลงวันที่เลข3ตัว
ใช่อันนี้เลขสามตัวไง
อีกชุดหนึ่งอันนี้ไปก่อน
เออแล้วก็
อันนี้ไปก่อน โอ้เดี๋ยวนี้อันนี้หน่อย
พี่ ไม่เอาอย่าง อ่ะ ขอสอบพี่
พศอะไร
2460
40เหรอ
2460พศผิดนะ
ก็4ตัวเลยสิ ก็460
ก็แค่2ตัวพอ
60
60 24งวดแล้วพี่ก็ให้ไม่ใช่เหรอ
เอาแค่ที่เราชอบพอพี่เอาแค่นี้แหละจบพี่พอแล้ว
เอาแค่ที่พี่ชอบจบอันนี้เราอันนี้เอง
แค่นี้แหละ ไม่ต้องฟังใคร
อ่ะ
เออ
3,500 คนอันนี้คือเลขที่จุดธูปเจ้าพ่อเขาใหญ่
เออ
ถ้าเข้ามาก็ไปแก้
ใช่
คือตัวนี้หลักๆไม่ให้33หรอ
ใช่
ติดไปได้ก็ได้
ติดไปติดไปหน่อย
อ่ะพอแล้วค่ะ6หาง เน้นๆ นี่แหละคือเลขที่คิดว่า ต้องมางวดนี้ เดี๋ยว3ตัววันนี้เอาไป2ตัวก่อน
เอา
เดี๋ยว3ตัวยังไม่ให้
หวานให้สองตัวท้ายแล้วพอเขาใหญ่ให้สามตัวบนอย่างเงี้ย
อืม เออ
เอาไม่ได้ไม่แน่นะ
เออ
ไหนมีใครอยู่ในกลุ่มไหม 3,500 คนตรงนี้พร้อมใช่ไหมคะ
6กับ9ตัวเดียวกัน
เออแล้วเขาก็ไปกลับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมีนี่อีก นี่อันนี้เดี๋ยวไปลงวันที่ พรุ่งนี้เป็นชุด3ตัว อันนี้เน้นชุด2ตัวเนาะ เน้นชุด2ตัว อ่ะอันนี้เป็นเน้นชุด2ตัวนะคะจะมีเลขทั้งหมด6หางพอ งวดนี้แหละให้แค่นี้พอไป
แล้ว พี่ยังเป็น10
มาก็มา
<laughs> หมดแล้ว10
15ตัวงวดที่แล้ว
เออ นี่น้อยนะ
อ่ะทุกคนอยู่ไหนใครอยู่ในกลุ่มบ้าง มีใครอยู่ในกลุ่มบ้างไหม
ว่าถ้ายิ่งน้อยยิ่งฟันให้
อืม
เขายิ่งคนยิ่งดูเยอะ
ใช่
ต้องคิดอย่างนี้
ทุกคนจ๋า 3,600 คนตรงนี้มีใครอยู่ในกลุ่มไหม มีใครอยู่ในกลุ่มไหมคะ มีใครอยู่ในกลุ่มไหมคะทุกคนจ๋ามีใครอยู่ในกลุ่มไหม ใครอยู่ในกลุ่มบ้างอยู่ไหมคะเดี๋ยววันนี้จะลงให้ในกลุ่มนะวันนี้ไม่วันนี้มือถือซ่อมมาแล้ว วันนี้มือถือเลขสบู่ปังมากหรอ
อืม
เลขสบู่ปังมากเลยเหรอ อยู่ในกลุ่มไหมอยู่ในกลุ่มแล้วเลข แม่นไหมอะ แม่นไหมคะอยู่ในกลุ่มเลขแม่นไหมคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ในกลุ่มได้แน่นอนไม่มีการ เพราะว่ามือถือซ่อมมาแล้วค่ะ มือถือซ่อมมาแล้วนะ มือถือซ่อมมาแล้วค่ะทุกคนจ๋าได้แน่นอนวันนี้เดี๋ยวให้ไอ้นี่ส่งเลยอ่านให้ส่งให้เลยดีกว่า ส่งให้ก่อน ให้ส่งให้ก่อนว่า เดี๋ยวให้ส่งลงกลุ่มก่อนวันนี้ในกลุ่มได้แน่นอนค่ะเพราะว่ามือถือซ่อมมาแล้วกลุ่มที่เดิมๆนะคะที่อยู่ 3-4 ปีแล้วนะ เดี๋ยวมีดาวโจรด้วยนะคะเดี๋ยวมีดาวโจรด้วยนะ ต้องใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้แคปหน้าจอ
อะไร อะไร
แม่นไหม อ่ะหนูลองส่งสิ อะไรอ่ะ
อ๋อ
ส่งในไลน์สิส่งได้ไหม นี่สิ
อืม
นี่สิ เร็ว
แต่ด่วนก็อันนี้แหละ260
อันนี้ไปก่อน
ถ้าหนูจะบอกอะไรให้ตังค์โดน น้องให้2 ตัวหูดาว
แม่นไหมลูกแม่นไหมทำยังไงไหนมีใครอยู่ในกลุ่มไหมถามหน่อยมีใครอยู่ในกลุ่มไหมเนี่ย 3,600 คนตรงเนี้ย เดี๋ยววันนี้ให้ดาวเดี๋ยวนี้จะให้ ไอ้นี่ด้วยนะเดี๋ยวให้ดาวโจรด้วยนะเดี๋ยว
พี่นำชีได้แค่ปะ
อ่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอแล้วนะคะ
อันนี้พี่โอนไปใคร
ไหน ก็นี่ไงผู้เสียภาษีไงเธอ
อ๋อเหรอเอาหรือเอาไม่ใช่อันนั้นเหรอ
ใจเย็นๆนะคะทุกคนได้หมดทุกคนนะคะตอนนี้เน็ตกำลังยัง
อ่ะ ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอเลย โอนแล้วค่ะโอนแล้วส่งสลิปที่อยู่เบอร์โทรให้เลยค่ะ อ่ะอันนี้นะคะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะอ่ะใครแคปเสร็จแล้วบ้างไหนใครแคปเสร็จแล้วบ้าง ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวย ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาค่ะอันนี้ชุดเลข2ตัวนะคะเธอถือหน่อย ถือแป๊บนึง นะคะเดี๋ยวแคปหน้าจอดีนะคะใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาเลย ไม่ตรงไม่ตรง เห็นไหมเห็นไหมคะ โอเค โอเคนะคะโอเคนะคะพิมพ์คำว่ารวยๆขึ้นมาเลยอันนี้ชุด2ตัวนะ อันนี้ชุด2ตัวนะคะแคปแล้วนะคะเฮงๆปังๆนะใครที่มาทีหลังกดติดตามไว้เลยจ้ะ ใครที่มาทีหลังกดติดตามเลยนะคะ
ไล่โอนเงินคืนเขา
โอเคค่ะโอนแล้วค่ะโอนแล้วเนาะ มีใครจะเข้ากลุ่มอีกไหม
อืม
มีใครจะเข้ากลุ่มอีกไหมคะ 1,400 คนได้ดาวโจรแคปกันแล้วเนาะ